สำหรับเรื่องเปรตในวันนี้ก็จะขอนำมาเปรตประเทศประเภทที่เรกว่าเป็นปรัตถุปชีวีเปรตแต่ว่าปรัตถุปชีวีเปรตนี้ก็แบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันคือประเภทที่มีอารมณ์อย่างหนักก็จะต้องคอยเสวยทุกขเวทนาไปนานจนกว่าจะพบกับคนที่เป็นญาติ แล้วก็ไม่สามารถจะดื่มกินอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งได้อย่างนี้เรียกว่าปรัตถุปชีวีเปรตประเภทที่หนักมากสำหรับปรัตถุปชีวีเปรตที่มีประเภทในกรรมเบาไข้จะหมดในประเภทนี้สามารถจะกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองขบรรดาคนละสัตว์ที่ตายแล้ว หรือว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองของบุคคลนั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ที่หลั่งไหลออกมาได้เป็นอันว่าถึงแม้ว่าจะเป็นปรัชตูปชีวีเปรตที่มีกรรมเบาที่สุดก็ยังมีทุกขเวทนามากวันนี้ก็อยากจะนำเรื่องราวของปรัชตูปชีวีเปรต จัดว่าเป็นเปรตประเภทที่มีกรรมเหลือน้อยที่สุดแล้วก็พบรพบระอริยเจ้าคือพระสารีบุตรถ้าเวลาพอก็จะนำมาเปรตที่พบบรรดาท่านบาสกผู้เจริญพระกรรมฐานอย่างพวกเราปฏิบัติกันมาเล่าให้ฟังอีกสัเปรตหนึ่ง เป็นอันว่าเรื่องเปรตหนะ้าบายภูมิแล้วก็ของดจเพียง,งแค่วันนี้ว่าเรื่องบายภูมินี้ถ้าจะพูดกันไปถึงสามปีมันก็ไม่จบขอนํามาเล่าไว้เพีนงเป็นตัวอย่างเท่านั้นเรื่องนี้ก็ต้องปราปรบพระสารีบุตรซึ่งเป็นอากาสาวกฝ่ายขวาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเร่งกล่าวว่าในการครั้งหนึ่ง พระสารีบุตรได้เข้าสมาบัติตามแบบฉบับของพระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ท่านได้เห็นเปรตผู้หนึ่งยืนเปลือยกายไม่มีเครื่องโน้หมห่มร่างหน้าตาหน่าเกลียดสูบผอมมีร่างกายสะพรั่งไปด้เส้นเลยเอ็นเห็นเส้นเห็นเอ็นชัด ยิงได้ถามว่าดูก่อนนางเธอไม่มีความสุบผอมมากมีสิโครงขึ้นมีเส้นเอ็นต่ำเต็มไปหมดไม่อยากจะทราบเธอเป็นใครจึงมายืนอยู่นาทีนี้นางเปรตนั้นตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญดีฉันเป็นเป,นเปรต เมื่อเข้าถึงทุกติคือยมมาโลกในแก่นรกแล้วแล้วก็อาศัยกรรมชั่วนั้นยังไม่หมดยังไม่สามารถจะไปสู่มนุษย์สโลกได้ต้องผ่านสภาวะความเป็นเรยก่อนเพื่อเทระฟังและจึงถามว่าเธอสร้างกรรมชั่วอะไรไว้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ความชั่วดีทําที่เธอทํำวยกายวาจาใจเป็นอย่างไรยาเราอยากจะทราบผลของกรรมนั้นนางเปรก็ตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขึ้นชื่อว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์นั้นจะมีคนที่เป็นพ่อคนดีแม่คนดีและย่าคนดีที่มีจิตเรื่มใสในพระพุทธศาสนา จะพากันชักชวนในฉันว่าจงให้ทานแก่สมณะพราหมณ์ทั้งหลายเมื่อคนประเภทนี้ไม่มีไม่เคยมีใครชวนเพราะในกลุ่มของคนพูกฉันนั้นเป็นคนมิชาทิฏฐิไม่นิยมในการบำเพ็ญกุศลมีทานบบรมีเป็นตน้นเจนั้นเมื่อฉันตายจากความเป็นคนจึงมาเกิดเป็นเปรตแก้ผ้ามีความหิว มีความกระหายเบียดเบียนตลอดเวลานี่ถูกทรมานเช่นนี้หลังจากเกิดมาจากนรกแล้วก็มาเป็นเปลตถูกทรมานเช่นนี้อยู่ห้าปีเสร็จแล้วนี่กรามนี่ก็เป็นผลของกรรมที่ดิฉันทำไว้ในชาตก่อนที่ไม่ได้มีจิตเริ่มใส ในบรรดาท่านผู้มีศีลมีสมาธิมีปัญญามีนุภาพมากเช่นท่านขอท่านผู้ทรงความเป็นใหญ่เช่ได้โปรดอดีอนุเคราะห์ดิฉันด้วยเถิดขอท่านจงให้ทานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจงอุทิศกุศลกุศลมาให้ฉันบ้างขอท่านจงเปลื้องดิฉันจากความทุกนี้ได้เถิด นี่ฟังแล้วก็จําให้ดีเรทเขาไม่ได้บอกว่าให้แก่เขาก็ให้ประสารีบุตรให้ทานแล้วก็แบ่งที่โศสนให้แก่เขาสำหรับท่านพระสารีบุตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอรหันต์ทั้งหมดก็มีใจเมตตาปราณีเป็นปกติอยู่แล้วพอรับคำสอนของสมเด็จพระบัณฑิตแก้วมาเป็นอย่างดี ยังได้รับคําว่าจะสงเคราะห์แล้วต่อมาเวลาเช้าหลังจากวินา,าทเสร็จมาถึงที่ฉันพระตาหารเวลานั้นข้าวปลาก็หายากพระมีความเป็นอยู่แบบลําบากไม่มีความสุขสบายเหมือนพระสมัยปัจจุบันเช่นวัดเราข้าวได้มาบางวันก็พอฉันบางวันก็ไม่พอฉัน ท่านก็พยายามยิงได้ถวายข้าวประมาณหนึ่งคำกับผ้าประมาณมีพื้นหนึ่งประมาณเท่าฝ่ามือกับน้ำมีขันหนึ่งแก่บรรดาพิสุลูปหนึ่งแล้วก็อทิศส่วนกุศลให้กน,นางเปรตนั้นพอท่านราษารีบุตรเทระอุทิศส่วนกุศลให ข้าวน้ำและเครื่องนุ่งห่มก็บังเกิดขึ้นทันทีแต่บรรดานางเปรตนั้นร่างกายของนางเปรตนั้นก็เลิกจากความเป็นเปรตเป็นร่างกายที่บริสุทธิ์เป็นเทพปิิดามีผ้านุง่งผ้าห่มอันเป็นทิพย์มีความสะอาดมีค้ายิ่งกว่าผ้าในแคว้งกาสี คำว่าผ้าในแฟ้งกาสีสมัยนั้นก็ถือว่าผ้าที่นั่นมีราคาสูงสุดเป็นผ้าดีที่สุดเปิงกล่าวว่านางเมียพรนวิจิตงดงามมากแล้วก็เข้าไปหาท่านพระสารีบุตรนี่เป็นอันฟังให้ดีนะว่าท่านพูดบำเพ็ญกุศลให้นั่นท่านเป็นพระอริยเจ้า พระอาริยเจา้าทำผลนิดเดียวททโศสนิดเดียวย,ย่อมมีอาศอนิสงส์ใหญ่เพราะท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เหมือนกับมนุษย์ธรรมดาที่ยังมีบาปติดตัวมากทำบุญแล้วบาปมันหนักบุญก็เลยมีกำลังน้อยไปหน่อยนางเข้าไปหาเระสาริบุตรแสดงกายความสวยงามปรากฏชัดมีร่างกายเต็มไปด้วยแสงสว่างเพราะเป็นนางทาเทพธิดา พระสารีบุตรเห็นเข้าก็แปลกใจเยนี้ถามว่าดูก่อนนางเทพธิดาเธอมีวันณะงามอย่างยิ่ง,ส,งส่องแสงสว่างไปทั่วทุกทิศสถิตยอยู่ดุจจินด,ดวงดาวประกายฟึบเธอมีวันณะเช่นนี้เพราะอาศัยผลกรรมความดีอะไรเป็นผล แล้วก็วิมานของเจ้านี้มีสําเร็จแล้วปดีแก้วหลายประการมีพวกสมบัติอันอย่างยิ่งมีมากมายเป็นที่รักน่าชื่นน่าชอบใจเพราะอาศัยกรรมอะไรของเธอดูก่อนนางเทพพิดดาเธอผู้มีอนุภาพมากเราขอถามเธอเธอเกิดในมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ รู้จึงได้มีอนุภาพอันรุ่งเรืองและมิตรสมีสว่างสวัยไปทั่วทุกทิศเพราะผลก,กรรมที่เป็นกุศลอะไรนี่เป็นอันว่าคืนก่อนระสารีบ่บทเห็นเธอในสภาพเปรตตอนเช้าท่านได้ได้แค่ข้าวนหนึ่งคำแล้วก็น้ำหนึ่งขันผ้าหนึ่งชิ้นประมาณหนึ่งคืบผู้ทิศส่วนกุศลให้เธอเธอมียนิสงทิ้งอย่างนี้ นี่ต่อไปว่านางเทพธิดาเนี่ยก็ตอบว่าท่านพระคุณเจ้าผู้เจริญเมื่อก่อนนี้ดิฉันเป็นเปรตเมื่อคุณเจ้าผู้เป็นมุน,นีคือมีความรู้มีความกรุณนาในโลกเห็นดิฉันสู้ผอมถูกความหิวแผดเผาเลือยกายมีหนังแตกเป็นริ้วเป็นรอยสวยทุกขเวทนา ได้ให้ข้าวคำหนึ่งผ้าประมาณเท่าฝ่ามือผืนหนึ่งน้ำขันหนึ่งแก่พิสุกแล้วที่ส่วนกุศลให้แก่ดิฉันผลที่ท่านได้กรุณาให้ข้าวคำหนึ่งนั่นที่พระคุณเจ้าให้แลว้วดิฉันเป็นผู้ประกรลึกด้วยก,กามที่น่าปรารถนาคำว่ากามนี่แปลว่าวความใคร่นะจะเป็นนึกนึงเรื่องอื่นเข้า ท่งผู้รดกรอบประเด็นคามที่นุก้าความค่้ที่น่าปรารถนาคือมีพวกสมียาบริโภคอาหาร,ร,าหารมีข้าวมีรถหลายอย่างเรียกว่ามีรถเป็นพันพันอย่างเรยกว่าเหมือนกับกินข้าวมาแล้วเป็นพันพันปีแต่ความจริงนางเทพธิดาเนี่ยเขาไม่ได้กินมันมามีความอิ่ม เหมือนกับคนที่มีการกินข้าวสะสมเข้าแล้วเป็นพันพันปีแล้วข้าวอยู่ในร่างกายอิ่มขนาดนั้นขอเระคุณท่านจงดูผลแห่งการที่ให้ภาพประมาณฝ่ามือที่ดิฉันได้รับน่เถิดในตอนต้นเขาบอกว่าที่เขามีร่างกายสวยงามเมีร่างกายอิ่มเอิบเมื่อกินอาหารเป็นพันพันปีเพราะข้าวคําเดียวที่พระสารีบุตรให นี่ต่อไปเขาบอกถึงอ,อนิี้สงที่ภาษาดีบทได่ถวายผ้าประมาณหนึ่งคืบกับพระ,ะ,ระ,ระก็บอกว่าเขาบอกว่าผ้าที่ท่านถวายประมาณหนึ่งคืบแล้อุทิศสุศสฉันรับแล้วมีอะไ้สองอย่างนี้คือผ้าในแว่นแคว้งของพม่เจ้านันทราชมีประมาณเท่าใดผ้านุ่งผ้าห่มของนิฉันมีมากกว่านั้นอีก คือมีผ้าไหมผ้าขนสัตว์ผ้าป่านผ้าฝ้ายผ้าแม้ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งกว้างทั้งยาวมีราคามีค่ามากห้ออยู่ในอากาศดีฉันเลือกเอาแต่ผืนที่พอใจมโนหมขอพระคุณท่านจงดูผลเนื่องการให้ข้าว แล้วต่อไปก็บอกว่าขอพระคุณท่านจงดูผลในการให้น้ําขันหนึ่งที่ดิฉันยันได้รับอยู่ขนาดนี้นี่่อกี้เขาบอกว่าที่ก็มีผ้าเยอะแยะเป็นผ้าทิพนี่ที่พูดว่าผ้าคุสัตว์ผ้าอะไรนี่เป็นผ้าทิพทั้งหมดเพราะว่าพระสารีบุตรถาวายทานแกพระองค์นั้นได้ผ้านหนึ่งคืบแล้วต่อไปเขาบอกว่าจงดูผลที่พระคุณเจ้าถาวายน้ำหนึ่งขันแกพระรูปนั้น ผู้ที่ส่วนกุศลให้แก่ดิฉันดิฉันได,ด,ด,ด้รับอานิสองส์อย่างนี้แล้วก็ชี้ให้ดูว่าสะโพครณีสี่เหลี่ยมลึกอันบุญที่สร้างไว้แล้วดีดีดมีน้ำใสมีท่าราบเรียบมีน้ำเย็นมีกลิ่นหอมหาสิ่งเปรียบเทียบไม่ได้หมายว่าหอมชื่นใจเหลือเกินจะหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมาเปรียบเทียบไม่ได้ แล้วก็ดาดาดไปได้ดอกบัวคือปฐมชาตินั่นดอกอุบลเต็มด้วยน้ำอันดาดาดไปได้วยเกรสรบัวดิฉันปราศจ,จากภัยรื่นรมชื่นใจบันเทิงใจข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญนี่ฉันมานี่ก็เพื่อจะไหวระคุณเจ้าผู้เป็นปราดด้วยความนี่เพื่อคุณเจ้านี่มีความเคยกรุกรณาแก่ฉัน นี่ฟังไว้แล้วก็จําว่าทาหรับการบำเพ็ญกุศลให้เปรตเขาต้องทําบุญแบบนี้ได้วความจริงอยากจะได้แต่สามเรื่องจะได้แต่ไม่ได้ก็ไม่ทราบเวลาไม่ค่อยจะมีนักจบกันแค่นี้ต่อไปก็อีกเปรตหนึ่งท่านเบะสา,ารีบุตรไเห็นเปรตพ,พู้ผอมโซมีแต่ชีโคงท่านผู้เป็นเป็นผู้เปลยกายมีรูปร่างหน้าเกลี่ยนซุรผอม มีตัวส,สร้างปฏิเสนเองคือพอร้อมท่านถามว่าเธอเป็นใครมายืนอยู่ที่นี่ทำไมนางเปรตนั้นตอบว่าเมื่อก่อนนีฉันเป็นมารดาของท่านเพื่อได้ใช่ไกลไปแล้วนานนิฉันได้เข้าถึงความเป็นเปรตที่เพียบพร้อมด้วยความหิวและความกระหาย เมื่อถูกความหิวครอบงำแล้วก็กินน้ำลายบ้างกินน้ำมูกบ้างกินเสมหคสะคือสเลตท,ที่เขาถมทิ้งบ้างนี่เรียกว่าเป็นเปรตที่อย่างดีแล้วยังพอกินได้และกินมันเหลวแห่งซากศพที่เขาเผาที่เชิญแต่ก่อนกินโอยหิตของหญิงทั้งหลายที่คลอดบุตรและโลยหิตแทวุลุทธทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและศีรษะ ที่เป็นแผลหรือว่าโลหิตที่เขาเป็นแผลที่ไหลมากินเนื้อกินเอ็นและข้อมือข้อเท้าเป็นต้นของหญิงของชายและหญิงที่ตายแล้วกินนองกินเลือดกินกินนองกินเลือดแห่งสัตว์ทั้งหลายที่มนุษย์ทั้งหลายเขาเลี้ยงเพราะว่าไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อาศัยเวลานอนก็เป็นนอนบนเตียงเขาบุคคลผู้ตาย ซึ่งเขาไว้ทิ้งไว้ในบัชาท่านเป็เปตนคนนี้เคยเป็นแม่ภาษาธิบุตรมาในสมัยประมาณพันชาตินางกล่าวว่าลูกเอ๋ยขอลูกจะให้ทานให้ทานแล้วอุทิศส่วนกุศลผลบุญมาให้แม่บ้างแม่จะได้มีความถูกสุขจะได้พ้นจากการหิวจากการกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำนองสักทีหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรมีจิตอนุเคราะห์ได้ฟังคำของมารดานีจ่จำให้ดีในบ่รดาญาติโยมพุทธบริษัทว่านางเปรตที่เขาขอเนี่ยเขาไม่ได้ขอให้ให้แกเขาโดยตรงว่าทำบุญอะไรก็ตามทำแล้วทิศส่งกุศลให้มันจะเอาสักเรื่องหนึ่งเขาไม่ไหวท่านพระสารีบุตร มีจิตยานุเคราะมารดาได้ฟังคำข้งมารดาแล้วจึงปรึกษากับท่านโมคคลานะเทระและพระอนุรุตและท่านพระกัปปินะร่วมกันแล้วสร้างกุฏิทั้งสี่หลังในทิศเต็มสี่และะว้วถวายกุฏิเหล่านั้นเป็นของสงฆ์น่ะให้ข้าวให้น้ำแก่สงฆ์อุทิศสมกุศลให้แก่มารดา ขณะที่ทิศส่วนกุศลนั่นเองข้าวและน้ําและผ้าก็บังเกิดเป็นจากผลแห่งความดีที่พระศาสนิบุตรทำแล้วภายหลังนางมีร่างกายบริสุทธิ์สะอาดเป็นร่างกายเป็นทิพย์เป็นนางเทพพิดาโน้หมมผ้ามีค่ายิ่งกว่าผ้าแค่แฟงการสรีว่าดับไปด้วยอาภรณวิกิตเข้าไปหาท่านพปะมหาโมกคลานะ ท่านพระมุทาค์ลานัยังถามว่าดูก่อนนางเทพธิดาท่านมีวัน,นะงอกงามยิ่งนักวันนะแปลว่าผิวพรรณส่องสว่างสวัยไปทั่วทุกทิศสถิตยอยู่ดวเจันดาวประกายพึกท่านมีวันนะเช่นนี้เพราะกรรมอะไรเพราะผลที่สำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ก็เพระอาศัยกรรมอะไร เลโพคาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่รักแห่งใจย่อมมันเกิดเกิดท่านเพราะอาศัยกรรมอะไรโดกนกรอนางเทพบดาผู้มีอนุภาพมากอาจะมาขอถามเมื่อท่านเป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้อันหนึ่งท่านมีอนุภาพรุ่งเรืองถ้ามีรัศมีกายสว่างสวัยไปทุกทิศอย่างนี้เพราะบุญอะไร นางเทพินดาตอบว่าเมื่อก่อนดิฉันเป็นมารดาของท่านพระา,าดีบุตรในชาติก่อนโน้นถอยหลังไปประมาณพันชาติไม่ได้ทำความดีไปเกิดเป็นเปรตเพียบพร้อมด้วยความหิวและความกระหายเมื่อถูกความหิวครอบงำแล้วจึงก,กินน้ำลายน้ำโมเสมหะที่เขาถมทิ้งแล้วได้กินมันเหลวแห่งซาบศพที่เขาเผาอยู่บนเชิงตะกอน กินลอยหิตของหญิงที่คลอดบุตรและลหิตแทงบุรุษทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและศีรษะเรือที่เป็นแผลกินเนื้อเอ็นข้อมือและข้อเท้าของชายและหญิงไม่กินหนองไม่กินเลือดของสัตว์ที่เขาฆ่าแล้วแล้ของมนุษย์ดิฉันไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อยู่อาศัยนอนบนเตียงคนตายที่เขาทิ้งไว้ในประชา ที่ฉันเป็นผู้มีภัยแต่ไหนไหนมันเทิงไหนไหนมันเทิงอยู่ก็เพราะว่าทายาของท่านภาษาิบุตรท่าแต่ท่านผู้เจริญที่ฉันมาครั้งนี้ก็เพื่อจะมาไหว้าภาษาหบุตรผู้เป็นปราดผู้มีความอนุเคราะห์เรื่องนี้เห็นจะไม่ต้องอธิบายฟังแล้วก็จําไว้ก็แล้วกันว่าพระอริยเจ้าเนี่ยทำบุญนิดเดียวเมนีสงใหญ่แย่รีบรัด ขอตัดเอาเรื่องของเปรตอีสเตเปรตหนึ่งจะทันหรือไม่ทันไม่ทราบแล้วมาเล่าสู่กันฟังเรื่อว่าคันนี้เป็นเรื่องของคนอย่างพวกเราเราที่ได้ทิพยคุยาน้วก็ได้ฌานได้มัน,น่าเอา้ี่ได้ว่าได้อุปจารสมาธิก็แล้วกันที่วันนันทาเพราะเร่องตะว,วันนันทาเปรตวัตถุ เรื่องทั้งหมดนี้มาในพระสุตตานิปิเตสุตันตบิดกขุทกนลกายเปรตวัตถุแต่กล่าวว่านันทเสนาอ,อมบาสกนั่งกรรมฐานทำสมาธิจิตก็ถชิงอุปจาระสมาธิอย่างพวกเราทำกันได้เห็นนางเปรตมีผิวดำมีร่างกายน่าเกลียดตัวคุขละะน่ากลัวมีตาเหลืองเขี้ยวงอกออก เหมือนหมูถามว่าเราไม่เข้าใจว่าท่านเป็นใครนางตอบว่าข้าแต่ท่านนันทเสนเมื่อก่อนฉันชื่อนันทาเป็นพญาของท่านได้ทำกรรมลาวกไว้จิงจากโลกนี้ไปไปสู่โลกเปรตท่านนันทเสนถามว่าเธอทำกรรมชั่วอะไรไว้ในกายวาจาใจจึงมีผลอย่างนี้ นางตอบว่าเมื่อก่อนนี้ฉันเป็นหญิงดุร้ายหยาบคายไม่เคารพในท่านพูดคำชั่วหยาบแก่ท่านไม่จากท่านไปจึงไม่เกิดเป็นเปรตอย่างนี้ท่าน,นันเลสเนียงถามว่าเอาละเราจะให้ผ้านุ่งกับน,นางนี่แก้ผ้ายืนมาไม่เป็นเรื่องล็อกเสื้อก็ไม่ใส่ผ้าก็ไม่นุ่งไม่ไหวเดี๋ยวฉันจะให้ผ้านุ่งแก่เธอ ขพราเธอจะนุ่งผ้านี้แล้วก็จงเราจะนำเธอไปสู่เรือนไปเรือนแล้วจะได้ผ้าจะให้ข้าวให้น้ำจะได้มีความสุขจะได้ชมบุตรและลูกสะพ้ายคุณเธอมีหมายความเป็นเมียชาตินั่นเองน่าเปยก็ตตบว,ว่าผ้านั้นท่านจะให้ในมือของฉันดวยมือของท่านก็ย่อมไม่สำเร็จประโยชน์แก่ฉัน ถ้าหากว่าท่านจะเลี้ยงจะสงเคราะห์ฉันจริงๆแล้วก็ทำแบบนี้นะขอท่านจงเลี้ยงดูพิสูทั้งหลายผู้สมบูรณ์บริสิผพวกราศจากราคะคือไม่มีความกำนัดินดีในเพศเป็นเพ้สูตรเพื่อทรงความรู้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเลี้ยงพระทั้งหลายเหล่านั้นให้อิ่มหนำสำราญแล้วให้ข้าวให้น้ำ แล้วทฤษฎยอุทิศส่วนกุศลไปให้ฉันเมื่อท่านทํำอย่างนี้ฉันจะมีความสุขนี่ญาติโยมจําให้ดีนะอย่าไปเผากระดาษส่งไปให้เผาตึกกระดาษเผารถอยกระดาษเผาแบงกระดาษผีไม่เอาเลยกระดาษประเภทเผาน่ะเขาต้องให้จำแบบนี้หรือเวลาสันที่เล่าลับก็เป็นอันได้ความว่าขอตัดความไปเลย ท่านนันดาเสงก็ปฏิบัติตามนั้นเมื่อปฏิบัติแล้วคือถาวายแก่พระอรหันต์ในสมัยนั่งพระอรหันต์มีอยู่เพราะเป็นสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครูยางทรงพระชนชีพในที่สุดทําเสร็จแล้วท่านนันดาเสนก็อาทิศสนกุสลน,นั่นให้แก่นางเปรตผู้เป็นพัญญาเมื่อนางเปรตผู้เป็นบัญญาได้รับโมทนาแล้วก็มีร่างกายประกอบทิถี มีความสวยสดงดงามมีเครื่องบรรดับอเนทิสต์มีแสงสว่างแจากกายมีวิมานเป็นที่อยู่มีสาอุกรณีเป็นที่เล่นมีความสุขสบายมากจึงปรากฏกายให้นันเดเสนทราบในคลืนหลังท่านนันเเสนผู้เป็นสามีเห็นก็ตกใจไม่รู้ว่าเป็นใครยิงถามว่าแม่เทพิดาเธอเป็นใคร นา่นก็ตอบว่าท่านอนัสเสนฉันเป็นพัญญาของท่านที่เป็นนางเปรตเมื่อคืนนี้ยังไงจําไม่ได้หรือนี่แล้วก็ท่านได้บำเพ็ญกุศลให้ฉันที่ฉันมาขอท่านท่านบอกว่าจะเอาข้าวให้กินยาผ้าให้หนุ่งฉันบอกว่านั่นมันไม่สําเร็จประโยชน์แก่ฉันถ้าจะให้สําเร็จประโยชน์ให้ท่านถวายข้าวปลาอาหารแก่บรรดาพระบิดาพระภิกษุส,สงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ผู้มีจิตปราศจากราคะนี่หมายว่าตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปแต่ว่าท่านนำไปถวายแกบรรดาพระหลานทั้งหลายอนนีิสงเยอะมากอย่างนี้อาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นนวานามเปรก็มีความสุขเวลามันก็หมดคนดีพูดไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็เลยเวลาขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนายรับฟังแล้วก็ทั้งจดทั้งจํา นำมาไปคิดแล้วก็นำไปปฏิบัติทำจิตขั้นตนให้เข้าสมาธิอย่างเร็วที่สุดก็เหมือนนันทเสงก็แล้วกันสามารถจะสัมผัสกับผีกัทิวันดาได้เท่าน,นี้ก็พออะไรสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต่อจากนี้ไปขอยจริญติขอความสุขสวัสดิพิพฒนะมงคลสมบูรณ์ุลผล,ลจงมีเด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี